เชิญท้าวเวียรุณหกเอิงเอิงเอยกลมยอกรเชิญท้าวเวียรุณหกเอิงเอิงเอยกลมยอกรเสด็จลง ประทานพรเอยทิฏฐศิลักเสด็จลงประทานพร ทิฏฐศิลัก พลังอำนาจคุรุเทวาฝ่ายอสูรเทพาดัง เชิญท้าวทัตตรสเออเอยพระภูมิละเธอละท้าวทัตตรสเออ เอยพระภูมิละทรงประทับ ยังที่ละเออเอยทิศบุรพาทรงประทับยังที่ละเออทิศบุรพา เชิญละพระเจ้าพ่อ พลังอำนาจแห่งท่านเขาจะทุกโลกบาลทั้งสี่ เชิญท้าวเวียรุณปักเออเออเอยเสด็จมาเธอละท้าวเวียรุณปักเออเออเอยเสด็จมา มา
อ้าวที่หนุ่มหายไปไหนบอกให้ไป นี่ไง ไม่หมดพี่หนุ่มอีก เขายืนนานแล้วเนี่ยเขาบอกให้เกียวบอกให้ไหว้ไม่ใช่เหรอ ไหว้อะไร
เชิญครูพระพิลาภเออเอยเสด็จมา เชิญครูพระพิลาภเออเอยเสด็จมาองค์ครูเทวาเออประทานพร องค์ครูเทวา ประทานพร
เอาวันนี้เขาไปทำงาน ทำงานอะไร ไม่ใช่แท็กใช่มันไม่เนี่ยเหรอ
เออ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 ยา บัดนาละเชิญยาละพ่อยักษา ให้เสด็จลงมา แม่ยักษ์สีเชิญจอมอสุราจอมอสุรี ทรงประทับยังพิธีการบูชา ขอ พระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์ ให้มณีละมิตเถิดครูจาสิ่งเสนียดจันละรายเอียบีทา ด้วยพรคุณรุเทวา ประทานพร
ที่เฮามาในมื้อนี้นะคะ เป็น เป็นการที่ได้มาโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญมากๆด้วยนะคะ
บังเอิญมาก เพราะว่าหลังจากที่ฮอดสนามบินสุวรรณภูมิเนาะ
แมนค่ะ
คนนี้
เอ
คุณลุงเพิ่นเป็นพี่ชายของ
ย จอมจักสุประ
พี่ชายของพ่อฮัก
พ่อ
ภา
ของพี่ชูใจนะคะ
เสด็จมา
ใช่ค่ะคนที่
ลูกจึงไหว
ซื้อตั๋วเครื่องบินให้หนู
วันคารวมสโมสร
บินมา นี่นะคะ
อีพญาทูตสภา
แล้ว เพิ่นก็เลยบอกว่า
ลูกยอกร
ยังบ่ถึงที่พักพี่พี่เปาเพิ่นก็ยังบ่รู้ถึงที่พักเนาะพี่เปาจากก็
ไหววิงวอนพระมายรา เสด็จมา
แมนค่ะ
ยังบ่ถึงที่พัก
แม่อากาศอะไร
บัดนี้ เพิ่นก็เลยว่า
มาชูช่วย
เนี่ย ลุงเฮ็ดหม้องนี้อยู่
ไอ้แม่ลงมาอำนวยคือแม่จ้า
เพิ่นก็เลยบอกว่า อยากให้มาลองดู มามา
พระแม่เจ้าสันทบาล
มาดู อยากให้มาเบิ่งมา
ให้มาเมือง
อยู่บูชา
ตอนแรกก็บ่ได้อยากมาแต่ว่าแบบ
ทรงมาประทับพระพลา
เพิ่น เพิ่นก็พามาเนาะ
มงคลทายา
แมนค่ะ
ได้มาแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า
ครั้นมาได้เลิกงาม
อยาก อยากให้
ยามอุดม
องค์แม่เพิ่นเจิมหน้าผากให้
ครูมาช่วยกุ้มตรง
แมนค่ะ
ในพิธีใหญ่
ที่แรกที่แรกก็บ่อยากเจิม เพราะว่าย้านมันขลังอะไรเงี้ยแต่ว่า
น้อมรับสายญาณ เอ้ยสายญาณพระผู้วใด
ลองเบิ่งเนาะ มันน่าจะบ่มีหยังเสียหายก็เลยว่า
รับคุรุเทวาประทานพรชัย
ลองเจิมเบิ่งเพื่อเป็นสิริมงคลของเราแล้วทีนี้
ออกจาก โบ
คนนี้คุณลุงเพิ่นเป็นร่างทรง
กัน
ร่างทรงที่แบบว่า บ่ บ่ได้ บ่ได้ว่าเป็นร่างทรงแบบมาลงเลย แต่ว่าเพิ่นได้รับขันครูจากอากง เพราะว่าคนนี้เขา เขาเจ้ามีเชื้อสายทางจีน อากงเขาเป็นร่างทรงแล้ว แล้วได้รับขัน จากอากง แล้วพอมาถึงตอนแรกใช่ไหม เพิ่นบอกว่าจะพาไปไหว้อากงเนาะ
สักการะ
จะพาไปไหว้อากง สิพาไปไหว้อากง
องค์ครุเทวาฝ่ายอสูรเทพานัง
หนูก็นึกว่าอากงเป็นคนเนาะ ที่แรกเป็น
เออนึกว่าอากงเป็นคน
พระผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และอิทธิเดช
นึกว่าอากงเป็นคน แต่ว่าพอเข้าไปแล้ว
พระผู้เป็นใหญ่
มันเป็นฮ้าน
อยู่เหนือสิง
อ่านศาลเจ้า
เป็นฮ้าน
โค เหนือหมู่นิกรอมวลพนา
ฮ้านศาลเจ้า ที่เขาบูชา
ขอองค์ครุเทวา
อะไรฮ่องเต้อิหยัง แบบหลายหลาย
แมนของจีนเนาะ
ของจีนหลายหลายอย่าง
เสด็จลงมาชูช่วยอำนวยพระพรชัย
แต่บ่เคยเห็นพอหนูเข้าไปแล้ว รู้สึกยังไงอะ หนูร้อน
มันออกฮ้อนโตไหมค่ะ
ออกร้อนอีหลี ออกร้อน
ออกฮ้อนจนแบบได้ถอดเสื้อแขนยาว
ออกร้อนโตแล้ว เพิ่นก็ให้จุดธูป จุดธูปเก้าดอก จุดธูปเก้าดอก มันสิมีกระถางธูปอยู่สามหม้องเนาะ อยู่ซ้ายขวาแล้วก็อยู่กลาง
แมน
แล้วเราก็อธิษฐานขอพรนำเพิ่น แล้วตอนที่อธิษฐานขอพรนี่แบบ
ออกฮ้อน
โตมันร้อนมันร้อนขึ้นเรื่อยเรื่อยแหม
ออกฮ้อนวาบวาบว่าซั้น
พอเข้าไปแล้วมันร้อนแล้วแม่นบ่ แต่ว่าพอแบบจุดธูปขอพรแล้วรู้สึกว่ามันร้อนขึ้นคักกว่าเก่า
มันแฮ่งฮ้อนกว่าเก่า
แม่น ร้อนมาก แล้วทีนี้ไอ้คุณลุงคนเนี้ย
<clears throat>
พอเราไปจุดธูปไปเสียบธูปแล้วใช่ไหม เพิ่นบอกว่า
แกบอกแกคน
แกขนคิงลุก
แกให้เบิ่งเลยว่าแกขนคิงลุก
แล้ว คำว่าแกขนคิงลุกเนี่ยคือขนคิงลุกอีหลี เพิ่นยกแขนให้เบิ่งเลย
ยกแขนให้เบิ่งเลย
แขนเป็นจ้ำเป็นจ้ำ รูขนขนลุกเลยค่ะ
แม่นค่ะ
หนูก็ยัง ขนาดนั้นเลยใช่ไหม แล้วทีนี้มันมีอะไรที่น่าตกใจมากกว่านั้นอีก มันมีน้องคนนึงเนาะ
แมน
น้องคนนึงที่เพิ่นกับนุ่งขาวห่มขาวอ่ะ น้องเขานุ่งขาวห่มขาวเลย ไม่รู้ว่าน้องไม่รู้ว่าน้องเขามีของมีหยังบ่แต่ว่า
เมื่อองค์ครูเทวา
มีองค์มีอะไรคุ้มครองหรือเปล่าก็ไม่รู้หนู
เสด็จลงอำนวยด้วยพระพรต่อมณฑลพิธีสถานด้วยพลังและอำนาจ
หนูอยากเข้าห้องน้ำ หนูบ่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ไสแต่ว่าคุณลุงเพิ่นก็บอกว่า
พระผู้ทรงมีบุญญา
มันเข้าไป
อยู่ข้างใน
ราศี
อยู่ข้างในแต่ว่าตรงหน้าประตูมันบอกว่า
ขอพระองค์ทรงเขียนยันที
เขียนว่าเสียห้ามเข้า
เพื่อกำจัดปัดเป่ายับยั้งป้องกันอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอวินาสันติปมุจติวินาสายะ
บัดนี้หนูก็เลยย่างไปหาน้อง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 นั่งอยู่ในบ้าน ย่างไปหาน้องน้อง เจอน้องครั้งแรกใช่ไหมคะ
ให้เหลือคงไว้
พอน้องครั้งแรกหนูถามว่า
แต่ความเป็นสิริมหามงคลต่อมณฑลพิธีสถานการบัดนี้ด้วยพระเจ้าค่ะ
หนู ห้องน้ำไปทางไหนครับ ถามน้องแบบนี้ แล้วน้องอ่ะกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่น้องเห็นหน้าหนูน้องยิ้ม ยิ้มแล้วก็ ข้างมือนึงน้องถือโทรศัพท์เนาะแล้วมือมือนึงอีกมือนึงน้องเฮ็ดแบบนี้ ไปแบบนี้ แล้วทีนี้น้องมากอดคอหนู กอดแบบอย่างนี้ไงเพราะว่ามือมือน้องว่างข้างเดียว
อืม โอบเออ
กอดคอ น้องก็จะมากอดแบบนี้
บัดนั้น
แล้วทีนี้ก็เลยแปลกใจ แต่ว่าหนูก็กอดกลับอยู่แต่ว่าก็แปลกใจว่าฮะ
พึ่งพ่อกันเทื่อแรก
เพิ่งเจอกันครั้งแรกแล้ว น้องเป็นเด็กประมาณห้าหกขวบ
ไม่ แต่ตกใจที่สุดคือน้องเห็นหน้าหนูแล้วน้อง น้องน้องนอนลงแม่ค่ะ แต่งวกมาเมืองละกะแลน
แม่ พ่อพ่อพ่อแบบนี้หนูก็เลยแบบ เอะใจมันงงเนี่ยเนี่ยมันจะมีคลิปเสียงที่หนูคุยกับน้องอยู่หนูเอะใจแห้งหนูเห็นน้องอีกเทื่อนึงหนูก็เลยคุยกับน้องถามน้องว่าทำไมทำไมหนูถึงไอเข้ามากอดพี่ทำไม
ขอกราบอำลาครูบาอาจารย์
ทำไมถึงเข้ามากอดพี่ทั้งเราเพิ่งเคยเจอกันอันนั้นแบบนี้ใช่ไหม
พระสิทธิเม พระ อินเตชการบัดนี้ด้วยเถิด
น้องบอกว่า
มันจะได้ยินไหม
พระเจ้าค่ะ
น้อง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 บอกว่า ก็เราเคยเจอกันมาแล้วน้องบอกแบบนี้
โอ้ยขนคิงลุก
หนูเลยแบบฮะก็เลยถามน้องเราเคยเจอกันที่ไหน เคยเจอกันอยู่ที่นี่แหละว่าสันเอ้า เฮ้ย อ้าว
อยู่ไหนอย่ามาหาย
ลงลูก นี่ ฟังดู หนูชื่ออะไรครับ อันนี้พี่ถามชื่อน้อง ฮะปื้มชื่อปื้ม ทำไมทำไม
นะติตังพยามะนาคายะอภินังนาคาสาธุโนปันเตยมะยมะ
เจอพี่เราเดินพี่ แล้วหนูมากอดพี่ล่ะ
นะมามิวิลสาธุสักกะลปะจเนสักกะลปีเสตานาคราศีนยปิตโส
เจอกันทำไมมากอดคอพี่อะครับ ไม่ไม่ตอนเด็ก
เอ หิ
ไม่ไม่ตอนเด็กๆเจอกันไง
สังฆังปิโยนาคะ
โหตอนเด็กๆเราเจอกันไงวะสัน
นานัง
อืม
มะยังมะยัง พระ
เมืองแขนหนู
วันตุ
อ่ายกคนลุก
ตอนอยู่บ้านหนูตรงนี้
อืม พี่ชื่ออะไร แต่ว่าบัดนี้ลุงเพิ่นเข้ามาก่อนเพิ่นเลยเข้ามาจาก พี่ชื่ออะไรหรอ มาสิถามชื่อน้อง มาสิถามชื่อพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ถามคุยคุยคุยกับพี่ก่อนพี่ชื่ออะไรครับ รู้จักชื่อพี่ไหม พี่ชื่ออะไรหรอ
อุ๊ยลุงมาจากก่อน
พี่ชื่ออะไรหรอ อืม
คนเคียงลูก
เห็นไหม พอน้องพอน้องได้ยินว่าชื่อพี่ชูใจน้องฮะน้องฮาดังมากแล้วหน้าตาน้องแบบฮะ
ถ้าแบบงง
แล้ววันนี้น้องไอแลนด์นี้เลย
เธอคนขี้ฉันลูกอีหลีเธอเห็นบ่ นี่ยังลูกมาเศร้า โอ้
โอ้คนจริงรู้ตั้งแต่
โมคือ
นี่แหละ ก็เลยก็เลย ก็เลยเอะใจไงมันคาใจไหมก็เลยเอิ้นยกไปล่ะเอิ้นยกย่างไปนำก้นเพิ่นแล้วพี่ก็เอิ้นน้องมาแม่นบ่
เออ เออ
พอพอน้อง พอน้องเห็นยก พอน้องเห็นยกปุ๊บเรียกว่า สวัสดีพี่ สวัสดีพี่เขาหรือยัง สวัสดีพี่เขาหรือยัง
น้องเนี้ยน้องจ้องหน้าแล้วน้องก็ส่ายหน้าหนีเลย
เนาะ แม่นน้องจ้องหน้าน้องก็ใส่หน้านี้น้องก็ล้มลงล้มลงแป๊บหนึ่งน้องก็หันมาเบิ่งหน้ายกน้องก็ลุกแล่นหนีเลย
นี่งงแฮงเพราะว่าปกติเด็กน้อยมันมักหนูเดะ
ก็เลย งงมากแบบ
ปกติเด็กน้อยจะเข้าหาหนูแต่ว่าน้องคนนี้บ่เข้าหาเลย ก็เลยงงว่า เป็นอุ้ย
คนจริงลุก
ฉันว่าล่ะ <laughs> ตั้งแต่แน่นหน้าเอิกแล้วตั้งแต่ย่างลงมานี่จ่มว่าแน่นหน้าเอิกแน่นหน้าเอิกอะ
ถามว่าบอกกับเว้าเนาะถ้าเราไม่มีความผูกพันอะไรกับที่ไหนเราจะไม่ได้ไปนะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ ให้ให้หนูเว้าบ่ หนูบ่เคย ตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าหนูจ่มแน่นหน้าเอิกบ่มาอยู่นี่หนูจ่ม แน่นหน้าเอิกบ่เป็นตาอยู่หนูว่า อันนี้มันก็เป็นแบบเรื่องเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีหลีหลายคนจะว่างมงายนู่นนั่นนี่แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เรามองบ่เห็น หนูถามว่า ถามว่าหนูเชื่อบ่ หนูก็บ่ได้แบบงมงายปานนั้นนะคะแต่ว่าหนูก็ฟังหูไว้หู
บ่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ฟังหูไว้หูก็คือ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดค่ะ คิดว่า เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นบอกเราก็ฟังไว้ สิเป็นจั่งใดก็
แต่ว่าตอนเพิ่นเจิมน่ะรู้สึกจั่งใด
กลางเดือนสิบส
ว่าจั่งใดวะ
น้ำ
ตอนที่เจิม
ตอนเพิ่นเอามือมาแตะคางที่หนูเชิดขึ้นนะ พี่เห็นหนูนิ่งบ่ หนูนิ่งแบบ มันคือจั่งมีอิหยัง บัง คือจั่งมีอิหยังค้ำไว้แหม
ลูกเชิญไปถึง
ไม่เห็นเขาเลย
บ่รู้ต้องต้องไปเบิ่งในคลิปพี่ชูใจถ่ายไว้อยู่แม่นบ่
ใช่ เดี๋ยวค่อยจะค่อยจะมาต่อกันในคลิป
และตอนถ่ายให้พี่ชูใจนะ ตอนที่เพิ่นเจิมหน้าผากให้พี่อะขนคิงหนูลุก ลุกแบบวืบแบบขึ้นเบิดหัวค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนหนูไปเจิมอะ หนูรู้สึกแบบเหมือนถูกอิหยังค้ำไว้แบบ คือจั่งแบบ ขยับบ่ได้นี่ ขนคิงลุก
มันเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติแล้วมันเป็นเรื่องที่เรามองบ่เห็น เราพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของหลายๆคนนะคนเขานับถือกัน
แม่นค่ะ
นี่ที่หลายๆคนที่มาในงานนี้ก็บ่ได้มาจากที่เดียวกันเดะ หลายคนก็มาจากต่างจังหวัดโน่นนั่นนี่มาไกลๆก็มาตรงนี้ อันนี้ แต่ว่าก็บ่บ่ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นพิธีบูชาพระแม่กาลีเนาะ
แม่น
แม่กาลีในความเชื่อของพราหมณ์อะไร แต่ว่าก็
โอเค
นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ ถ้าไม่เชื่อก็
ก็
ฟังหูไว้หู
แม่น
แม่น เพราะว่าเรื่องพวกนี้มัน
มัน
อธิบายยาก
แม่นค่ะ มันบ่ได้บอกให้ว่าให้มาเชื่อเรา ทุกคนต้องเจอด้วยตัวเองถึงจะรู้
สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย